สวัสดีจ้าพี่น้องนี่นางผัดกะเพราแล้วแล้วสรุปแล้วได้เมนูผัดกะเพราพี่น้อง <laughs> ผัดกะเพราใส่หน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้ดองเด้อหน่อไม้ต้มมีไข่ต้มใบหนึ่งอืมแซ่บหอมห้วยห้วยอยู่เพิ่งผัดแล้วตะกี้นี่มาได้กินข้าวกันฮ้อนเจ๊เฮ็ดเซ็ก <coughs> เจ๊เฮ็ดแกงส้มก็บ่ก็บ่มีหอมแดง เจ๊เฮ็ดเขียวหวานก็บ่มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บแล้วก็คันบ่มีน้ำตาลปี๊บก็แล้วก็น้ำตาลทรายแดงก็บ่มี มีแต่น้ำตาลทรายขาว ย่องแกะผักเสียนเบิ่งพี่น้องผักเสียน กินมันคือเหม็นแต่ว่า <laughs> ผักเสียนไทยอืมไข่ต้มเราได้กินข้าวแลงกันอืมอร่อยบอกพ่อยายว่ามื้ออื่นเธอไปตกปลาไว้ฉันนะเด้อมื้ออื่นฉันจะกินแกงส้มกับปลาทอด <laughs> แกงส้มกับปลาทอดกรอบๆพี่น้องเข้ากันดีให้ แซ่บ ผัดกะเพราเนี่ยหนูใส่กระเทียมหัวหนึ่ง หัวหนึ่งเลยนะ ใส่เบิดหัวเลย <laughs> มากินผัดกะเพราใส่กระเทียมได้หลาย อืม อร่อยมากเลย พ่อใหญ่ก็ไปทะเลาะกับเครื่องตัดหญ้าทุกมื้อพี่น้อง <laughs> มันมักดับแหม อืม ฝรั่งปิดประตูพี่น้อง <laughs> บ้านฝรั่งนี่ต้องเฮ็ดแข็งแรงมากๆเลยนะ เขาก็ปิดประตูที่เดี๋ยวตึ้งตึ้งตึ้ง <laughs> พ่อใหญ่เราเฮ็ดข้าวของเรากินเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถึงแล้วก็เฮ็ดอาหารของเรากินไส้กรอกอิหยังบ่รู้ มันต้ม เราเฮ็ดของเราแล้วอีนางก็เฮ็ดของอีนาง กินกันคนละอย่าง อืม อร่อย แผ่นกระดูก <laughs> พอละ อิ่มข้าวแลง จวดจวดจัดจ้าด เขาร้านไทยก็ว่าจะไปซื้อกะปิอย่างเดียว เข้าไปเห็นนั่นก็ถือเห็นนี่ก็อยากอู้ย ตอนแรกสิกินมันโถ อยากอยากเอาซาลาเปามากินอยู่นะพี่น้องแต่ว่า ซาลาเปาใส่หวาน แต่บ่เห็นราคาเว้ยบ่บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดอะ หยิบไปจ่ายตังค์ก็เดี๋ยวราคาแพงพี่น้อง เดี๋ยวสิตื่นราคาอีกล่ะ ไปละค่ะพี่น้องค่ะย่างเมื่อยง่วงนอนในประเทศเนี่ย ยังเป็นหวัดอยู่เลยไปตากฝน เดี๋ยวกินยาเทฟฟี่ นำ คลิปนี้บ่มีหยังพี่น้องมากินข้าวอ่างก็ซื้อข้าวแลง ข้าวผัดกะเพรา <laughs> ไปแค่นี้ละค่ะโผล่มาแป๊บนึงแล้วก็ไปพี่น้องค่ะ แล้วพบคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย